พร้อมแล้ว
พร้อมค่ะ
พี่ฟ้า
อยู่ยังอยู่
เอามาอยู่ด้วยกัน
<laughs> ใช่
ขำด้วยนะ
เอาละ
นี่นี่ตัวนี้ปกป้องพี่ได้นะ
จริงเปล่า
ยิงพี่พี่ นี่ผมผมจริงจังกันนี่ผมจริงจัง
จริงเหรอ
จะเอาตัวขับรถมาให้พาพี่ฟ้าไปส่ง
เฮ้ยขับรถ ไม่เอาแล้วเขาไม่ซ้อนท้ายคุณแล้ว
คุณขับไปขับขี่ยังไม่ผ่านเลย
ผ่านแล้ว ผ่าน
คุณมาขับรถแล้ว
ผ่านชั่วโมงเมื่อชั่วโมงที่แล้ว
ไม่ชั่วโมงที่แล้ว
ผมจะเจอไหมเนี่ย
แอคเวท ออกออก
ผมเอาเซตแทงมาดิ
ออกเวทเลยออกเวทเลย พี่เหมียว
โอ้โหมุ่งตรง
โอ้ยสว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 ย ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เอ้านึกว่าไม่โดน นึกว่าไม่โดน
ใจหมดเลย
ผมไม่ซ้ำอ่ะว่าผมดึงโดนไหม
ขอขอขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งโอ้คีป
นี่โดน
เดี๋ยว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 
ปลาผมชัวร์แล้ว โอ้ขี่ม้าขี่ม้าเขาขี่ม้า
ผมความรู้สึกช้าผมความรู้สึกช้า ผมดึงแค่ เป่ง
โอ้โอ้โอ้ นี่ดอกเขาไม่โดนดอกเขาไม่โดน ดอกผมก็ไม่โดน
คุณ
ปลาตามผมมาทำไม
อย่าอย่าให้
อุ้ย
ความหวังกับแกตัวนี้มากเพราะแก
สะกิด
อุ้ย
พี่ฟ้าถอยก่อนพี่ฟ้าถอยก่อน
เออ
ไป
ผมปิงเกินไปอ่ะ
ไปเติมเลือดดีกว่า
ใช่ครับฝากเติมแบบ ตอนนี้ โอ้ย
ว่าตาตานี้มาไถ่โทษ
เน็ตแดง
ไม่ใช่พี่ฟ้า
ไถ่ทอดเหรอ
ขอโทษ
อุ้ย โอ้
โอ้ย
แม่น้ำมังกร
อู้
ปลาระวังระเบิดลงหัว
ระเบิดลงหัวดูตรงไหนคะว่าระเบิดจะลงหัวไหมอะ
มันมันจะมีบอกอยู่อ่ะคล้ายๆคลื่นคลื่นอะไรเนี่ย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 พี่พี่ลง
โอ้ น่ากลัวจัง
ไอ้สัตว์มันจะไม่
<laughs>
เฮ้ยมีคนกำลังไป
ครับ
เฮ้ย
ระวังระวังระวัง
อย่าเข้ามานะ
<laughs> ตายตายคาม้าเลย <laughs> ลงไม่ทัน
ผมปิงไปละ เฮ้ยนี่กลับมาดีแล้วเย้
เย้
เย้เนี่ยสีส้มเอาแดงแล้ว
<laughs>
ว้าว บอกแล้วตอนนี้มีฉนาน
อุ๊ยดอกไม่โดน พี่ฟ้าดีนะ
ใจเย็นเหรอ
คุณคุณคอยแล้วคุณคอยดูคุณคอยดู
โอ้โห คุณดูคุณดูเขาอุตส่าห์ใจเย็นแล้วดูเขาทำกับฟาซินเนี่ย อ้อย
เร็ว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 
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่
ตอนนั้นผมไม่ได้ใช้ละที
อ๋อ
ว้าว
ไม่เป็นไรพี่ ผมผมจะไม่แพ้ มาป้อม
ใช่ว่ามัน ตอนนี้ดีเหมือนทำ
โอ้โอ้
อุ้ยอุ้ยตอนนี้เราไม่เอา
โอ้
เฮ้ยคุณคุณไม่ต้องห่วงอะไรผมหรอกผมต้องเออ
ฟ้า คุณคุณเซโจเล็งเล็งพี่ฟ้าคนเดียวเลยอ่ะ
จริงเหรอจริงเหรอจริงแน่ๆเลยค่ะ
เฮ้ยผม
แค้นฟาหรือ
กด
ดูตอนพี่
เปล่า
ไลค์
ฟ้าตายแล้วอ่ะ
เอย
ไอพี่พี่ฟ้าต้องต้องต้องวิ่งวนอ่ะหลบ skill อ่ะ
อ๋อเขาต้องวิ่งวน
ใช่วิ่งแบบจุกไปจุกมา
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอ้า
อุ้ยอุ้ยโดนขัด
แต่ผมขออยู่บอแต่
ulti อ๋อ ข้างล่างช่วยผมด้วย
ได้เลย คุณ
เกือบเกือบเกือบ
เอา แม่ผม ปี <laughs> ผมวิ่งไม่ได้ ผมยังดึงเอ้ยดึงใครไม่ค่อยโดนเลยแปะ
พาออกมาเลยสมุดเขียวสองเล่ม
สมุดเขียวเหรอเก็บตังค์ก่อนได้ไหมตังค์พอหรือยังก็ไม่รู้ค่ะ
เอ้า แล้วผมมาดึงตอนตอนตอนพวกคุณไม่อยู่กันอ่ะ
ตังค์พอไหมนะ
ตอนไม่ได้
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
อยากจะซื้อมานานแล้วค่ะ
ผมทำอะไร บ้างไม่ได้นะ
<laughs> ปาระระวังระเบิดลงนะเขาได้มังกรแล้ว คอยคอยวิ่งหลบด้วย
โอ
นี่ไงนี่ไงเขาเขาใช้แล้วเขาใช้แล้ว
้ โอ้
มันทำผมไปหาเลยอ่ะ เก็บไม่ได้เก็บไม่
ฟ้ามาช่วยผมหน่อยพี่ฟ้า
ไหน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 อยู่ตรงไหนอยู่ไหน
นี่ขอฟิกขอฟิก เขาไปในป่าแล้ว
ตามเหรอ
ฟ้าเขาอยู่นี่
ตามเหรอ ตาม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 
โอ้ โอ้
โอ้ยเขาจะตายแล้วเขาจะตายเขาตายแล้ว
เดี๋ยวทำไมเขาไม่ตาย
ได้นะ
ไม่จริงไม่จริง
โอ้
อุ้ย โอ้โหโคตรดีอ่ะ ตอนตายผมเน็ตเน็ตสีเขียวขี่เลยอ่ะ
ติผมไม่โดนอะ
ฮะ
ติไม่โดน และมังกรอีกแล้วพี่ฟ้าระวังนะ
เอ้า นี่
เขาใช้ไปแล้วเขาใช้ไปแล้ว
เขาตามมายันบ้านเลยนะคะเนี่ยตายไวเหลือเกินไม่รู้เลย เกิดอะไรขึ้น
โอ้ my god โอ้ my god ตั้งสติก่อน นี่มันมั่วมากเลย อุ๊ย อุ๊ย โอ้โหเขาขัดแอนตี้ผมอะ เรียบร้อยเหลือคุณไซโซ
อุ้ย
อ้าวคุณไซโซหาย หายไปไหนนี่ ว้าว
อิกดราซิลโปรดให้พลังแก่พวกเราด้วย
ไง อ้าวไม่ถึง เอามังกรก่อนมังกรก่อน
คุณบอกตัวเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขี่ม้าขาวมาไม่จริง
คุณผมดึงไม่ได้อ่ะมันติด
ที่หลบ ไม่เป็นไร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  ร้อย
พื้นให้แล้ว
สตันพอดี ฟ้าเราไหวเราไหวมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นพี่ฟ้าตามมา
ปิง
ไหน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 
ทางนี้ทางนี้เขาอยู่ในบ้าน
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ
โดนด้วยโดนด้วย ดีมากพี่ดีมากดีมากดีมาก
มีดูดให้แล้ว
ดีมาก
เปิดตาให้ด้วยเปิดตาให้ด้วย กันหนีกันหนีเปิดตากันหนีจบเลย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 เดี๋ยวเราแพ้เออเออ
ไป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 พี่ฟ้าพี่ฟ้ามาตีพี่ฟ้า
นี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอ
วิถี
นี่เหรอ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 
วิถีของเรา นี่แหละวิธีของเรา แล้วแล้วแล้วตั้งทั้งเกมผมดึงไม่โดนดึงโดน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย เย้เกือบแห้งเหมือนกัน เออ เวทผมไปแล้วแน่เลย
ฮ่าฮ่าต้อนรับวันที่แสนสดใสด้วยการดวลกันแบบสุภาพบุรุษ
อุ้ย สูสีมาก
ตอนแรกว่าจะเอาเอลสูมาแล้วแต่ไม่ดีกว่า เฮ้ย นี่มันอีแรงนี่ว่ะ
อืม
น้องอีแรง
โอ้ยปิง
โอ้
เข้าหน้า loading ยังเนี่ย
โหเสียงคุณคาร่า
เข้าแล้วนะคะ
เข้าแล้วเหรอ
ใช่
<laughs> ผมยังอยู่หน้าเก่าอยู่เลย หน้าเลือกตัวละครอะ
เกมเกม เกมจะเริ่มแล้ว
ปิงแต่ตาที่แล้วละคาราเชโซอะไรเนี่ย <laughs> ยิ่งปิงยิ่งเห็นนะเออ
ใจสู้อนาแพ้
เซโซเปิดทำฟาร์มไปด้วย
โอเคโอเคโอเคยังเดินได้อยู่
ผมปี เดินข้าม
<laughs>
ผมเดินข้ามผมเดิน ข้ามอยู่กับที่
โอ้โห ออโต้จูน
เสียไปแล้ว
คุณคาร่าร้องเพลง
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้
ใช่คาร่าร้องเพลง โอ้ปิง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 
ผมปิ้งไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำจริงแล้วมาตีผมทำไม
ไม่ตอนแรกอยู่หน้าคีฟแล้วมันก็ warp มาหน้าทีเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต ไม่ควรมีชีวิตอยู่
โอเคผมเคลื่อนที่ได้ละ คุณจะมาทำอะไรตรงนี้
เอ้ยลาดได้ด้วยนะ
เราพูดผมไปอะ ผมเยอะ ทำอะไรไม่ได้อะ
แล้วเขาเอาเทเลโปรไปจัดด้วยนะประเด็นอะ
ไม่ต้องเกิด
ทำอะไรไม่ได้เลย
ระวัง
โอ้
อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
กดคิวเลือดกว่าจะติด
อะไรอ่ะผมอุตส่าห์ได้ช็อตอย่างเท่อะ แต่สรุปช็อตเท่ผมกลายเป็นอันนั้นนะ
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
คุณคาร่า
ผมทำอะไรไม่ได้
ได้เรียบร้อยคุณฟ้ายก
เฮ้ย
อย่ามาโทษฉันนะ
ฟ้าได้เฟิร์สบัต
ฉันไม่ผิดนะ
เออ สวยงาม
อืม
คุณจงอางผมอุตส่าห์ลำสาม
ฟ้าได้ อีกแล้ว
ผมอุตส่าห์ลำได้ตั้งสามตัว แต่ทำไมอะมันแพ้ได้อะ
<laughs> นั่นสิเพราะใครกันนะ
นะ มันเป็นเพราะคุณอะทำให้ผมปิง
อุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ฮะ
อ้าว
เอ้า
แต่คุยกันลืมดูคุณฟ้า
เป็นเป็นคุณจะจิตวิทยาสินะ
เอ้า
อ่าบิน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 โชว์บินโชว์
ก็ไป
อายกเลยครับสวย
เออ
<laughs> ให้พี่ฟาร์มครับ
เอาความได้เปรียบครับเอาป้อมแรก
ตีนี่มันมีได้ตังค์เร็วๆฮะ
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิต
นี่บอกเนี่ย
พวกนี้เหรอโอ้
ฟัง
เฮ้ยคุณเจโซกำลัง
ฟังเลย
แล้วก็
จะบิน
มาแล้วคุณเข้ามาแล้ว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 
จริงเลย
เปี้ยง
อาณาเขตของฉัน
อาณาเขตของฉัน
อาณาเขตของคุณปา
ฟ้าฟ้าใครจะเอา
อ่าผมขอแล้วกัน
เนี่ยเอาไหม
เอา แล้วขี่คุณปาด้วยนะประเด็น
ขออภัยนะครับ ฟ้า
ช่วยด้วยค่ะอ๋อ
คุณปางั้นเหรอ ตายซะ
นี่คุณคาร่านี่คุณคาร่า คาร่าเลยหลักฐานเต็มตา
คุณคาร่าแค้นฟ้าแน่เลยอ่ะ
อืม แทนที่คุณปามาขัดเขา
ผมไม่ได้เฮียครับผมเกินไป
เขาเดิน
เออผมไม่มี
ผม
ตาม
ผม
อันตี
ฟ้าไปเลยนะคะ
ผมผมก็บอกตั้งแต่ต้นแล้ว
อ่าเขาปิงเขาปิงเขาปิง คนฟรีคนฟรีเอาเงินเอาเงิน
ตามวิ่งตาม
เอาเงินอยากได้เงิน
ผมผมว่าผมก็บอกคุณปาไปตั้งแต่แรกแล้ว
<laughs> ค่ะฟ้าจำได้
จะมีการกระทบกัน
ฟ้าจำได้นะ
เฮ้ยบางทีคุณคาร่าอาจ ละครก็ได้
ละครเหรอ ทุกอย่างเลยเหรอ
อืม
ทุกอย่างเลยเหรอ
<laughs>
ผม
ทุกอย่าง
แต่ถ้าพวกเขาออก
ทำไมเสียงคุณปากระตุกไปพร้อมกับคุณคาร่า
น้ำแข็งมาก็ชนะได้นะ
จริงเหรอคะ
อืม
อืม อาจจะเป็น Wi-Fi ไม่ดีนะ
ไม่ได้เรื่องเลยชิ้นนี้
ถ้าพวกเขาสองคนออกน้ำแข็งก็ชนะแล้วเนี่ย
โอ้นู่นนู่นนู่นมาแล้วมาแล้ว
อ่างั้นผมออกนี่นะ
ปลาดีเลย อ่ะ
ไปหนึ่ง
ผมทำอะไรนักมากไม่ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำทำไมมีมีดาบมาด้วยซาต้า
เฮ้ยเอาหน้าแพทใหม่แพทใหม่
โอ้ยตามมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะเขามาแล้วค่ะเขามาค่ะเขามา
โอ้โห
แล้วเขาก็ตายแล้วครับ
ใจหมดเลย
ปิ้งเออเขาปิ้ง
อิง
ปิ้ง
วีฟ้าไม่ปานีเลยอ่ะ
นี่คืออาณาเขตของฉัน
โอ้ยปิงเจ็บเลยด้านไม่ทัน
รักนะคะ
มีบอกรักด้วย
ได้
คือผมจะบอกว่า ผมจะผมจะไปตีผมจะตีให้ยติดแต่ผมก็ติด
โอ้
นี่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 ได้แล้วได้แล้ว
ยโอ้ยนั่งหัว ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
เขายังไม่มีตังค์นะ
เราไม่ให้โอกาสเขาเลย
งั้นเราให้โอกาสเขาก่อนค่ะ
คุณคุณคุณบอกว่าให้โอกาสอ่ะ
นะ แม้คนให้โอกาสจะบอกรักไปแล้ว
คนให้โอกาสดิ
รักแล้วก็ฆ่าด้วยนะ
ให้โอกาส ดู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 คนให้โอกาสดิ
เขาฟ้าเหรอ อะไรนะคะคุณเอ้ยดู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 
เฮ้ยเขามาแล้ว
แล้วเขาบินแล้ว
เรียบร้อย
นี่ ฟ้าก็ออกของมาแก้ได้นะ
ของไหนคะ
ออกออกเหมือนชิ้นสุดท้ายของผมอ่ะ
ออก รูปสกอร์สกอร์คิวอะที่เป็นเลข
อ๋อ เห็นแล้วค่ะ
กดไปตรงเวลาก็ได้นะเออ
อ๋อลูกแก้วเห
ตรงเวลา
ชิ้น
รอลูกแก้วเห
จะเห็น
สุดท้ายเลย
รอ
แก้วสีฟ้า
เน็ตไม่ได้ช่วยอะไรผมเลย
แล้วพี่ฟ้าก็ไปหาในคำว่าเวทอะมันจะมีอยู่
เหมือนเดิม
อุ้ยพันเก้าสิบ ตังไฟยังไม่พอค่ะ อีกนิดนึง
ซื้อไว้เลยก็ได้ครับ
เขียน
กดซื้อไว้
เขาอมตะ ภาษาไทยเขียนอมตะ
ซื้อล่วงหน้า โอเค เข้าใจแล้วค่ะ
เวลาแบบเขาบินหรือ skill มาพี่ฟ้าก็กดแข่งเลยเขาจะตีไม่เข้า ใช้ตัวอย่างให้ดูเราเราดูคุณพี่เหมียว
ตัวอย่างตัวอย่างฮาร่าโดดมาเลย มา โดดมาโดดมาโดดมา มาจุง
คอยดูนะคอยดู
โอเคค่ะ
แล้วก็กดไม่มี damage ตีไม่เข้า
อ๋อ
มันอยู่อยู่ได้แค่แป๊บเดียวมันกันได้แป๊บเดียว
เราต้องปะให้ถูกด้วยครับ
ต้องต้องกดกดแล้วกะให้ถูกเลยนะ
อ๋อ กะให้ถูกนี่ยากจังเลยค่ะ
มีมีคนนะ คนที่ยืนอยู่ข้างหลัง
ให้ให้พี่ฟ้าเล่นมั่งใจเย็น
ในในในคุณฟ้าอยู่ข้างหลังครับ
ระวัง
ตีอยู่ตีอยู่
อย่าเหยียบดอกไม้นะ
อ่า
อ๋อ
พี่ฟ้ากดแข่งไปแล้ว
เฮ้ย อ๋อนี่ไง
มันมันจะรี cooldown เลยนะ
ได้ครับ
คุณลีซะนานเลยค่ะ ลีซะนาน ลีซะนานเลยนะคะเนี่ย
รีนานแต่ก็ช่วยได้
มันช่วยได้มันช่วยได้
แต่ห้าสแต็กมันจะอะไรนะ
stack มันแค่แป๊บเดียวเองอะ
รีคูลดาวด้วยไง
พี่ฟ้าไปไหน
ห้าสแต็กรีคูลดาว
แป๊บนะ แป๊บนะ
ศึกษาหาความรู้
อ่า มาซื้อหนังสือนะ โอเค
ว่าอะไรรู้ไหมคุณจงอาง เกอร์ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์โยกอ่ะ <laughs>
<laughs>
วิ่งมาแล้วค่ะวิ่งมาแล้ว
อ่าจังหวะนี้
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ลงรัดลงเลย
เฮ้ย
เอา พี่ฟ้าพี่ฟ้าไม่มีลูกแก้วเหรอ
อ้าวปลาตาย
มีนะ เขาลืมกดแน่เลยค่ะ
รอดไหม
พี่ฟ้าต้องกดด้วยเมื่อกี้เขาตีมา
<laughs> โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวลองใหม่นะ
เสียงเอ็กโคจากใครนี่ ทำไมคุณคาร่าตีอากาศ
ไม่รู้ว่าที่รู้ผมตี้แล้ว
โอ
อ้าไม่ถึง ไม่มี skill แล้วอะ ช่วยตีเลยเนาะ
ลูกกบ นั่นใช่กบหรือเปล่า
<laughs>
ใช่ครับ ส่วนนี้กระตุย
มีกระตุยด้วย
กบ กบหรือกิ้งก่าหรือจิ้งเหลนนะ
ไอ้มันคือจิ้งเหลนนี่ว่าลืมไป เฮ้ยเฮ้ยเขาแค้นอะไรผมอะ
พี่ฟ้ากดที่ ฟ้ากดเลย
เออจะกดพร้อมกันด้วยนะประเด็นนะ
<laughs> กดพร้อมกันด้วย
อ้าวอ้าวอ้าวทำไมตกอะ
บินบินไม่โดนหรือเปล่า
เอเด็กโก้ต้องรุย
พี่พามามา test damage เลย
อ่ะ
รอรอรอ creep รอ creep เราเข้า
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
นี่ไอไอไอ minion เนี่ยเรามันเข้าป้อม เน็ต ping เน็ต ping ติด
อ๋อ
ping เน็ต ping
รอมินเนี่ยนเข้าป้อม
นะพอมันเข้าป้อมป้อมก็จะไม่ตีเราอ่ะมันตี minion แทน
อ๋อ
พี่ฟ้าก็ใช้จังหวะเนี้ยตีป้อมเลย
นี่เขาเรียกว่าคี
จังหวะนี้จังหวะ
ป้าออกมาคีหมดแล้ว
ออกมา
นะถ้า creep ถ้า creep หมดก็ออกมา
ระวัง อย่าเดินเหยียบ
รอรอ creep
เราควร
ดอกไม้
มาใหม่
ดูเลือดคีมไปด้วยเวลาเล่นว่าถ้าคีมหมดเราอาจโดนป้อมโซโล่เลย
ใช่ใช่ใช่
อืม
ว่าไม่มี stack เล่นต่อ
โอ้ตุยตุยแน่เลยตุยแน่เลยค่ะ
แล้วพุ่งไปหาคุณแม่ต่อ
ออก
อุ้ยอืมเล็งไว้แล้ว
อีกหกวิครับ มีแข่งไหมล่ะคุณเนี่ย เออ
ออก
เอริโกซองบรุยอ้าว
ตุยไวมากเลยเขา
<laughs> เอาตาใหม่ไว้ตาใหม่
มีแต่ตัวล้วงยากเลยนะ
ให้เขาเล่นตัวอื่นบ้าง
โอ้
ศึกแล้วเนี่ยเรา
โอ้เสียงสะท้อน
แดงกับนกฟ้า นกฟ้าเป็นผู้ชนะ
เสียงสะท้อนพี่ฟ้าเมื่อกี้เหมือนเหมือนแบบเสียงวอเลยอะ
<laughs>
แอปเปิล
เฮ้ยครั้งนี้ไม่หลุด ปกติจะหลุดแต่ครั้งนี้ไม่หลุด
เอาใหม่เอา
อ้าวผมไม่ตายเลยเหรอเนี่ยเพิ่งเห็น
เอาใหม่